สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้นะครับอยู่ที่ตลาดนัดแยกกันช่างครับเป็นวันเสาร์ที่ สิบห้าครับมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับพี่น้องครับ นี่แหละพี่น้องบรรยากาศนะครับช่วงเช้าๆครับพี่น้องครับ ตอนนี้ผมอยู่ด้านหน้าสนามครับพี่น้อง ตลาดนัด แยกกันช่างหรือว่าตลาดนัดบักขามหวานครับพี่น้องครับ วันนี้จุดบริการตรวจท้องระบบสืบพันธุ์นะครับคุณหมอกับบ่ท่านมาครับพี่น้องครับ คอกเพิ่นคือเพศคักแท้เนาะ <coughs> พี่น้องบรรยากาศมื้อนี้ คนซื้อเข้าหลายครับพี่น้องครับงัวราคาแลนครับพี่น้องครับในห้อย กันแลนคือกันนะครับพี่น้องครับในห้อยกันแลนหางัวมาตลาดนะครับเพราะว่า ความต้องการแรงซื้อมันหลายนะครับพี่น้องครับโอ้ เดี๋ยวเนื้อหาสิเป็นจังได๋แหน่นะครับมื้อนี้เฮาก็สิย่างเลาะนำกันครับพี่น้องครับเช็คราคานำกันครับพี่น้องร้อยใดขายดีร้อยใด ราคาดีครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องครับ ของไผ่ของไผ่ พร้อมแล้วดีครับ นี่ครับพี่น้องครับ ของหอยพรนะครับแม่ลูกตัวเมียมื้อนี้มานำเสนอครับพี่น้องโอ้ลูกเพิ่นคืองามแท้
แม่ลูกตัวเมีย แม่นครับงาม
โอ้ลูกเพิ่นงามนะครับพี่น้อง
สดพร้อมครับ
สดสดอีหลีนะครับพี่น้องครับนี่
แม่ไทยดงใหญ่ๆเลยล่ะ
ครับ แม่ก็โค้งดี
ไทยดงไทยดงจนบามันอยากอายพุ่นล่ะ
ครับผมเอาว่าเท่าไหร่หนอแม่ลูกเนี่ย
ว่าสามหมื่นห้าพันหาต่อได้ครับ
สามหมื่นห้าพันห้านะครับต่อรองได้ครับพี่น้องครับโครงสร้างดีเนาะนะครับนี่งัว
โครงสร้างใหญ่ๆครับ ลูกสองเดือนครับ
งัวไทยเพิ่นว่านะครับไทยกลางครับพี่น้องครับ แต่ว่าใจลูกสวยนะครับ
ไทยดงใหญ่ครับ
ครับผมใจลูกสวยๆเลยผมคุณลูกเพื่อนครับพี่น้องครับ ลูกพ่อใดเนาะ ลูกผสมโตบ่
บ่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 ครับลูกพ่อบ้านๆครับ
พ่อบ้านๆเนาะ เอ้ยลูกก็
มัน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 ขึ้นเลยมันมันมันขึ้นได้สองมือล่ะแต่ว่า
อืม
ยันเพิ่มต้นทุนก็เลยว่าบ่ผสม
อ๋อบ่ผสม
กับ กับลูกมันยังหน่อยเนี่ย
ลูกมันยังน้อยโอ
แม่นครับรอบ้หน้าพอดีครับ
ย ครับนี่เด้อครับเด้อ สามหมื่นห้าพันนะครับลูกตัวเมียลูก
ต่อได้ครับต่อได้ครับ
ลูกแข้งขาดีครับแม่เพิ่นกับโค้งใหญ่ครับพี่น้องครับสูงแม่เพิ่นสูง
ครับครับ ครับ ประกันแข้งขาครับ
สูงประมาณร้อยสี่สิบบวกพุ่นละครับนี่ลูก
สี่โมเมนต์สิได้อยู่ครับสี่สิบเกือบสี่สิบห้า
เกือบสี่สิบห้านี่ลูกเพิ่นงาม <coughs> ใจลูกดีครับพี่น้องครับมื้อนี้เอามาจากตัวมื้อนี้
แมน มาแม่ลูก
แม่ลูกตัวเดียวนี่ล่ะ อุ้ยมึงแม่เพิ่นนะครับสุขภาพดีหลังเป็นแป้นเนาะ
แมนครับ
หลังใหญ่นะครับ
ถ่าย
ท้ายสวย
เอาหางเลย
โอ้
น้ำนมนี่ดีเลยล่ะ
ครับผมสุดยอดแฮงเป็นตลาดตลาดเป็นจังไดมื้อนี้คนคือหลายแฮงแท้มื้อนี้
คนหลายอยู่ครับแต่ว่าหันคนคนซื้อบ่ค่อยมี
โอ้
งัวกันหน่อยลง
งัวหน่อยโล่งเนาะมื้อนี้เนาะ
หน่อยลงกับราคากับบ่ปานใด
อ๋อ
ส่งโตอยู่
ราคาส่งนะครับพี่น้องอ้าวฝากเบอร์ให้พี่ให้น้องนะครับ
ศูนย์เก้าสองเจ็ดห้าแปดห้าสองศูนย์แปด
ครับ ครับ ครับผมหอยพรคนเก่า
หอยพรเบญจลักษ์ครับ
ครับผมอ้าวมื้อนี้ให้มันหมานครับ
ครับผมครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม
อ่ะ เออสุด ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมอ่ะนายฮ้อยคนรอครับพี่น้องครับ นายฮ้อยยังซุ่มนะครับเป็นจะได้สภาพตลาดมื้อนี้
จาก มันก็เริ่มเริ่มดีขึ้นอยู่
เริ่มเริ่มดีขึ้นอยู่
นะครับเริ่มดีขึ้น
เริ่มดีขึ้นมื้อนี้เอามาตัวมื้อนี้
เอามาสี่ครับ
เอามาสี่เบิร์ดแล้ว
เบิดเบิดเลยครับ
เบิร์ดเลย
เบิดค่ารถขายค่ารถเลยครับ
เบิร์ดโอ้ขายค่ารถเลย
ขายถือครับ
โอ้ขายถึกมื้อนี้ เออคันถึกถึกพอได้ขายอยู่
แม่นครับถือๆพ่อได้ขาย
เออถึกถึกพอได้ขายร้อยได้ขายดีมื้อนี้
ครับ สองหมื่นกว่าแล้วก็หมื่นกว่าครับ
เป็นงัวผู้หรืองัวแม่
ง้อแม่กับง้ออ้วน
งัวอ้วนเนาะงัวอ้วนพอได้ขายด้วยครับในหอยเพิ่นว่านะครับพี่น้องครับมื้อนี้เบิดแล้วล่ะนะครับพี่น้องครับเอา หมานคักนะครับพี่น้องครับเอาเอาฝากเบอร์ให้พี่ให้น้องนะเพื่อเพิ่นอยากซื้ออยากขายนํ
ศูนย์แปดหนึ่งครับ
ครับผม
ศูนย์แปดหนึ่งแปดแปดห้าห้าหนึ่งเจ็ดเก้า
ครับผม ครับ ผู้ใดอยากขายงัว
ครับ
อ่าแถวไหนแถวไหนอ่าบริการซื้อแถวไหนแน่
เขตเขตสีเกตครับแล้วก็ยางชุมหน่อยกันทะล่มครับ
อ๋อกันทะโลมยังซุ่มน้อยศรีสะเกษราศี
แม่นครับโทรมาเลยครับ
โทรมาอ่าอยากซื้ออยากขายโทรมาอ้าวมันหมานครับมันเนี่ยอ้าวมันหมานครับมันเนี่ยอ่าในหอยเพิ่นหอยหอยพอนขายแล้วบ่
ขายแล้ว
ขายไปเท่าไหร่
ขายไปสามหมื่นสอง
สามหมื่นสองนะครับพี่น้องครับโอ้ยบอสเนี่ยออนคลิปอยู่ครับพี่น้องครับขายแล้วครับพี่น้องครับว่าอ้วนพ่อได้ขาย
ขึ้นบ่ไรเลยบ่ เออให้ให้ให้ทางมันเพียงสิมันมันขึ้นง่ายง่วงมันเชื่องครับ
ว่ามันขึ้นง่ายครับอ่า
แม่บอบอมันมันง่วงมันขึ้นยาก
อ๋อมันขึ้นง่าย
พอ พอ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 มันเชื่องนะ
อ๋อมันเชื่องมันขึ้นยากมันขึ้นยากแน่ อยากได้ท่าเรียบเรียบ
แม่นยังได้
อยากได้ท่าเรียบเรียบอ๋อ นี่ครับพี่น้องเพิ่นซื้อขายกันแล้วครับสามหมื่นสองพันเด้อครับเด้อนี่คนซื้อนี่คนซื้อบ่ครับนี่
แม่นครับแม่น
อ๋อลงลงสายป่า
พายุ
พายุเฮ้านี่พายุศรีสะเกษเฮ้านี่นะครับพี่น้องครับอ่าสามหมื่นสองพันนะครับ
ของของมันดีมันก็อยากได้เนาะ
แมนแมนแมนกัน
ว่าช่วงนี้มันหายาก
มันอ๋อ
แม่นครับไทยดงใหญ่หายาก
มันหายากเพิ่นว่านะครับพี่น้องครับนี่งัวส่งนี่เด้อครับเด้อ นี่เจ้าของเพิ่น ปิดไปแล้วครับพี่น้องอ้าวทั้งนี้ก็ขายงัวใหญ่ครับพี่น้องครับ ขายอ่ะ ขายให้เวียดนามนะครับพี่น้องครับเน็บหูแบบนี้ครับพี่น้องครับ
บ่บ่บ่ป๋าบ่บ่ อย่ามาสูงได้ป๋างัวคาคานี่อย่ามาสูงมันมันมันเป็นน้ำโตมัน
หอย หอยอุดขายแล้วครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับ ขาดแล้วคนมานะครับพี่น้องครับสีดสีแล้วครับพี่น้องครับ หอยอุดขายครับพี่น้องเดี๋ยวสีถามเพิ่นว่าตัวนี้เพิ่นขายจักบาท ตัวนี้เพิ่นก็สีดสีแล้วครับพี่น้องครับ อันนี้งัวสเปกนะครับร้อยนี่ขายดีนะครับพี่น้องครับ งัวสเปกขายดี
ขายแล้ว
ขายแล้วครับพี่น้องครับหอยอุดขายแล้ว
ขายแล้วนี่ก็ขายแล้ว
ตัวนี้ก็ขายตัวนี้ก็ขาย
ขาย
จักบาทก็ ขายจักบาทก็
ตัวไหน
ตัวนี้ละตัวสีสีบางหันเนี่ย
หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยครับ
หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยครับของหอยอุดเด้อครับเด้อเพิ่นขายแล้วตัวนี้ขายจักบาทเนี่ย
หมื่นหกพันห้า
หมื่นหกพันห้าเด้อครับเด้อนี่ หมื่นหกพันห้างัวร้อยสเปกเนาะแบบนี้เพิ่นว่าเอิ้นว่างัวร้อยสเปกนะครับพี่น้องครับของเฮาเหลือเหลือจักตัวบาทนี่ นี่ครับตัวนี้ว่าเท่าไหร่นี่
หกพันห้าครับ
หกพันห้าซื่อๆบ่มีหมื่นหกพันห้าเด้อครับเด้อของหอยอุดเด้อครับผู้ใดอยากได้นะครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องหกพันห้าบ้านนี้งัวแม่งัวหยังมีบ่มื้อนี้
งัวแม่บ่มีครับ
บ่มีเบิดแล้ว
งัวแม่ขายไปแล้วครับหมื่นเจ็ดพันห้า
หมื่นเจ็ดพันห้าครับพี่น้องครับโอ้หอยอุดขายดีครับพี่น้องครับเหลือตัวเหลือตัวเดียวครับพี่น้องครับ
ครับ
เหลือหกพันเท่าไหร่ก็
หกพันห้าครับ
หกพันห้าเด้อครับเด้อเอาผู้ใดอยากได้เอา ฝากเบอร์ให้เพิ่นนะ
ศูนย์แปดแปดครับ
ศูนย์แปดแปด
สามหกหก
ครับ
ศูนย์สี่สองห้าครับ
ครับผมผู้ใดอยากขายงัว
ครับ
ซื้องัวนะครับ ผู้ใดอยากซื้ออยากขายนะครับโทรมาหาเพิ่นนะครับแบบราคาไปกันได้ซื้อเบิร์ดครับพี่น้องครับหอยอุดนะครับเด้อเดี๋ยวผมพาพี่พาน้องนะครับยางเลาะมาทางนี้อีกครับพี่น้องครับมื้อนี้งัวร้อยสเปกขายดีครับในห้างเขาหลายแห่งนะครับพี่น้องครับงัวนี่บ่ต้องเว้าถึงนะครับเวียดนามมาเป็นร้อยครับพี่น้อง เวียดนามเข้ามาตลาดเป็นร้อยครับพี่น้องมื้อนี้นะครับนี่ล่ะเป็นจุ่มเป็นซุ่มอยู่ครับพี่น้องครับ นี่ บ่ต้องห่วงครับพี่น้องมื้อ นี่ ในหอยเขามาหลายนะครับมาสังเกตตลาดนะครับพี่น้องครับพี่มันสังเกตดูนะครับ นี่ครับเวียดเวียดนามซื้อแล้วครับพี่น้องครับ คู่นี้นะครับสี่หมื่นหกพันห้าร้อยครับสองตัวเด้ นะครับพี่น้องครับสองตัวนะครับ คุณดันคันเทพเป็นคนขายครับพี่น้องครับ คุณดันขั้นเทพนะครับพี่น้องครับเป็นคนขายนะครับเวียดนามเป็นคนซื้อนะครับพี่น้องครับ เพิ่นสิจับให้ฉีดไหมนะครับคู่นี้ สี่หมื่น หกพันห้าร้อยครับพี่น้องครับ ตัวละสองหมื่นกว่า นี่นะครับเพิ่นเอาหูปิดตาไว้อีกอย่างดีนะครับพี่น้องครับ อ่ะเรียบร้อยครับพี่น้องครับ เวียดนามซื้อเรียบร้อยนะครับพี่น้องครับ สี่หมื่นหกพัน กว่าบาทครับพี่น้องครับ อ่ะ เอาไปเบิ่งอย่างนี้อีกเดี๋ยวนี้ <laughs> ห่างด็อกเตอร์ครับพี่น้องครับ
ใจเอา
ห่างด็อกเตอร์
ยองคุณแล้ว ยันมาไหม ว่าหกพันแปด หกพันเจ็ดเอา เอาเอาห้าร้อยเอาให้เบียร์เอา บอบอเสียงนะ ห้าร้อย
<laughs>
บอห้าร้อย
เอาหาร้อยนะมันรู้หลาย
เอานี่นี่นี่เคียงไทยเพิ่นสร้างนี่เพิ่นเอาเนี่ยเจ็ดพันนี่
ห้าร้อย
ยาอย่า
ซื้อขายกันแล้วครับพี่น้องครับหอยด็อกเตอร์ โอ้ หอยด็อกเตอร์นะครับ
ซื้อหกพันเลย ตัวหกพันเลย โอ้ย ตัวหกพันตัวนี้กิน เก่งเก่งเขาซื้อมาถูก
ห้าร้อย
โอ้ยไอ้เป่งแล้ว
แพงแล้ว
ห้าร้อย
ไม่มีอ่ะ
ขาด ขาดเงินอีก สี่ร้อยไปเอากับเสียเงินอีกบอกเอาสี่ร้อยเขียนน้ำใจน้ำใจ น้ำใจร้อยหนึ่งน้ำใจร้อยหนึ่ง
ไอ้เป่งแล้ว
โอ้ย
นี่ครับขายไปแล้วครับ
ขายไหมเราได้ได้สี่ร้อยกว่า โอ้แค่ไหนโอ้ยหนึ่งบัตร
นี่ครับพี่น้องครับคนหลายแห่งนะครับพี่น้องครับมื้อนี้ เกษตรกรก็มาซื้องัวเลี้ยงขายดีอยู่เด้ครับพี่น้องครับ รู้สึกว่าเสานี่เป็นเสางัวเลี้ยงขายดีครับ นี่นี่ครับพี่น้องครับอันเป็นแบบนี้สเปคแบบนี้นะครับเวียดนามซื้อนะครับพี่น้องครับ ร้อยมูนี่สิขึ้นอยู่สองหมื่นกว่านะครับ
Bán không rồi, ý không bán được. Bán được đấy.
ว่าสเปคนะครับว่าสเปคเวียดนะครับตัวเมีย อ้วนๆแน่นะครับพี่น้องครับ เป็นราคาครับพี่น้องครับงัวจอยงัวโค้งบ่เป็นราคานะครับพี่น้องครับ
โอ้ยเนาะ
นี่ครับพี่น้อง
มันตำมันเลยเกาะ
ไฟสอดนะครับพี่น้องครับอันตราย ถอดหมอออกแล้วนะครับพี่น้องครับ อันตรายครับพี่น้องครับสายไฟนะครับรถเกี่ยวสายไฟนะครับเกิดไฟช็อตนะครับพี่น้องครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเป็นจังไดมื้อนี้
วันนี้
หมานแล้ว
แปดโตเบิร์ดแล้วครับ
เบิดแล้วเอารายงานสภาพตลาดเบิ้งวันนี้คือขายดีแท้
ครับผมอ่ามื้อนี้ตัวผู้ขึ้นสองร้อยครับ
ตัวผู้ขึ้นสองร้อย
ครับตัวประมาณสองร้อยตัวแม่นี่ลดประมาณสามร้อยครับ
เอา เอาตัวแม่ลดลงสามร้อยนะครับตัวผู้ขายดี
ครับผม หัวโค้งโค้งทีครับ
อ่างวคงคงทีนะครับเด้ออ่ะนี่ล่ะครับพี่น้องสภาพตลาดเมื่อนี้ครับพี่น้องครับงัวผู้ขยับแน่นะครับงัวโค้งส่งโตนะครับตัวแม่อาจจะราคาลงแน่นะครับอันนี้ นะครับเพิ่นรายงานมื้อนี้บ่บ่เหลือพอโตแล้ว
บอบอบอเหลือครับ
บ่เหลือเบิดแล้ว
แปดตัวเบิดแหละครับเบิดแต่มือว่าน
เปิด เบิดแต่มื้อวานนะครับ
ขอให้อ้วนครับ
ขอให้อ้วนเนาะ
ครับผม
งัวอ้วนเด้
เวียดซื้อบ่อั้นครับนี่แต่กันนี่กระถาเอาเงินเวียดล่ะครับ
อ๋อถามเงินเวียดนะครับถามเงินเวียดอยู่เด้อเอาขอให้ร้อยอ้วนๆซะ
ครับผม
นะครับเลี้ยงให้มันอ้วนนะครับได้ขายแน่นอน
ครับผม
เอาฝากเบอร์ให้นะเพื่อเพิ่นจะขายงัวให้
อ่าศูนย์แปดหนึ่งสามห้าห้าหกสี่สองแปดครับเก้าเจริญฟานครับ
ครับ ครับ ครับจะเก่าเจริญฟาร์มกันทะลักอ่ะครับผมมันมานครับอ่ะมานครับพี่น้องครับ
ครับผมขอบคุณครับ
แปดตัวขายเบิดเลยครับพี่น้องครับเดี๋ยวแวะถามราคางวดนำบังนุ่นครับพี่น้องครับสวัสดีครับผมอ่าได้ยังมากเลยนี่
เลยของใหญ่ๆ
ของใหญ่ๆโอ้สีสีเบิดแล้วตัวนี้
เมีย
นะครับเวียดนามเอาคันอ้วนๆนะครับตัวใหญ่ตัวอ้วนนะครับพี่น้องครับซื้อขายกันแล้วครับพี่น้องเอาบัดนี้ตัวเหลือมีตัวไหนเหลือป่ะ
เวียดนาม เหลืออยู่ครับเหลืออยู่
อ้าวมีตัวเหลืออยู่เอา ตัวนี้นะครับเด้อเอาตัวนี้ว่าเท่าไหร่นี่เหลือนี่
ตัวนี้เก้าพันห้า
เก้าพันห้าไม่มีหมื่น
เก้าพันห้าไม่มี
ไม่มีหมื่นครับพี่น้องครับอ่ะตัวผูกข้อนี่ล่ะ
ตัวผู้ข้อนี่สี่พันห้าร้อย
สี่พันห้าร้อยครับพี่น้องครับผูกข้ออยู่โอ้เนี่ย
สี่พันห้าร้อย
นะครับพี่น้องครับ นี่ละงัวบางโนนครับราคาประหยัดครับพี่น้องครับ
ราคาประหยัดงบ
งบประหยัดมีให้ครับอ่ะตัวนี้ล่ะตัวแม่นี่ล่ะ
ตัวนี้เก้าพันห้ากันได้
เก้าพันห้าไม่มีหมื่นเอาฟาวโทษเด้อครับกัน
แม่นสูงร้อยสูงร้อยสี่สิบอยู่ดอก
ครับแมนครับผู้ใดเบิ่งคลิปแล้วฟาวโทษครับพี่น้องครับ
แม่น
นี่เก้าพันห้าไม่มีหมื่นครับพี่น้องครับ
หัวหลุนธรรมศาสตร์
วารุณธรรมศาสตร์นะครับพี่น้อง
เสียไปเดีย
อืม เอาน่าสนใจครับพี่น้องครับ
นั่นตัวหนึ่งอ่ะ
อ่าตัวนี้ว่าถ้าใด
เจ็ดพัน
เจ็ดพันยองๆเนี่ย
แม่นเจ็ดพัน
เจ็ดพันนะครับพี่น้องครับบ่มีหมื่นโอ้ยอยากได้ของถือฝ่าวโทษด้วยครับเด้อ
ฝ่าวโซ่เลยฝ่าวโซ่เลย
ฝ่าวโทษนะครับพี่น้องครับ เจ็ดพันนะครับพี่น้องครับ
เจ็ดพันหาใหญ่เติบได้ของผม
เออเจ็ดพันห้านะครับเจ็ดพันห้าเด้อครับเด้อ
ใหญ่อยู่เลย
ใหญ่ใหญ่ใหญ่นะครับโอ้เจ็ดพันห้าพี่น้องน่าสนใจแฮงครับพี่น้อง อ่ะตัวไหนอีกของห้าบาทนี่
เบิดอะอ้าย
เบิดแล้ว
เพราะว่าขายไปเอาไปส่งเขาเนี่ย
อ๋อขายเอาไปไปส่งเขาแล้วเอา ตลาดไปทางไหนแน่อ่ะรายงานเบิ้ง
มื้อนี้ตลาดอันตลาดตลาดของผมนี่คือคักแน่อยู่ครับตลาดของผมเลย
ครับ อ่า
ส่วนของผมนี่คือคักอยู่
อ่าส่วนส่วนในของเฮานี่คือคักอยู่
แม่นครับ
อ่าพอได้ซื้อได้ขาย
แม่น
อ่าพอได้ซื้อได้ขายนะครับงัวอ้วนๆขายให้เวียดนั่น
งัวอ้วนงัวอ้วนขายดีอยู่ครับ
อ๋องัวอ้วนขายดี
ขายดีแต่ว่าราคาก็ยังบ่ทันแพงคือคือคือ YouTube เพิ่นว่าเนาะ
ครับผมอ่ะ
เออก็ยังทรงตัวคือเก่า
ก็ยังส่งอยู่แต่ว่ากันอยากให้ขายดีให้เฮ็ดให้มันอ้วน
แม่นครับขายอยากขายดีเฮ็ดให้มันอ้วน
อ้าว อ่างวดจอยงวดโค้งก็ยังส่งโตอยู่
แม่นอ้วนทรงตัวคือเก่า
อ่าอัน อ่านี่แหละครับพี่น้องครับบางโนนนะครับข่าวสารจากบางโนนเอ้าผู้ใดอยากได้งัวน้ำฝากเบอร์เพิ่นนะ
ศูนย์หกสาม
ครับ
ศูนย์สี่หก
ครับ
ศูนย์ห้าหกสาม
ครับผมอ้าวมันหมานครับ
ครับผมครับ
ครับดีครับสวัสดีครับ โอ้ของบักแจก เอออยู่นี่นี่เนาะ เออแจ็คขายแล้วครับพี่น้องครับตัวใหญ่แห้งครับพี่น้องครับเท่าไหร่แจ็ค นี่ละ เท่าไหร่อ่ะ ห้าหมื่นกว่าครับพี่น้องครับขายไปแล้วนะครับบังแจ็คนะครับพี่น้องครับอีกต้น นี่ ไปแล้วครับพี่น้องครับ งัวใหญ่ขายดีครับพี่น้องครับซาโลเล่ห้าหมื่นกว่าก็ได้ขายครับพี่น้องครับ
โอ้ยโอ้ยปรับหมูลวกเต้
นี่ครับพี่น้องครับ หางจวบนะครับพี่น้องครับมาต่องัวครับพี่น้องครับ
พันหนึ่ง ว่าจะเอาพันหนึ่งพี่
อ๋อหมื่นพัน หมื่น
ตัวเล็กแต่จะกล้าต่อมันห่างกัน
เออหมื่นกว่านะครับหมื่นพัน เออราคาห้องซื้อๆนะครับพี่น้องครับ ราคาห้องซื้อๆครับ หมื่นพันนะครับเป็นเอิญนะครับหางจวบบ่ท่านไห้นะครับพี่น้องครับเฮ้อหอยนุ่นคูนขายแล้วขายจักบาทปะ จักบาทตัวนี้
หมื่นสองพัน
หมื่นหมื่นสองพันเจ็ดร้อยครับพี่น้องครับหางนุ่นคูนขายแล้ว
โอ้ยแมนอยู่บ่
เออแม่น
เออแมนหมื่นสองพันเจ็ดนะครับพี่น้อง
ตัว
บ่ได้ตัวนะ
เวียดนามหมื่นสองพันเจ็ดร้อย
หมื่นสองพันเจ็ดร้อยนะครับพี่น้องครับบ่ได้ตัวเพิ่นว่า เอาไปเขาคอกนะครับพี่น้องครับ
สองพันเจ็ด
หมื่นสองพันเจ็ดนะครับหางจวบ หางจวบว่าคือบ่เห็นตัวนี้ครับพี่น้องครับ <laughs> ตัวนี้ทำไมไม่เห็นนะครับพี่น้องวันนี้ได้กี่ตัวเรา
ได้สิบสองตัวพี่
ได้สิบสองตัว
ใช่
นะครับร้อยไหน เป็น
รอยมั่วเหมือนเดิมซื้อมั่วใช่ซื้อ
รอยมั่วนะครับตัวผู้ตัวเมีย
ซื้อหมดครับ
ตัวผู้ตัวเมียซื้อหมดนะครับพี่น้องครับ
แม่ลูกซื้อหมดครับ
แม่ลูกกระสือนะครับเด้อ
ใช่
อ่ะไปอีกแล้วตัวหนึ่งนะครับเวียดซื้อหลายครับพี่น้อง
ใช่เวียดเยอะหนึ่งพี่ไปติดตามเวียดเลยดูดิเขาแถวเอาเงินแล้วนะ
เออ เขาจะเอาเงินจักบาทนั่นลูกพี่ สี่พันหมื่นสี่พันนะครับขายไปแล้วครับพี่น้องครับให้เวียดนามครับพี่น้องครับ อ่ะเดี๋ยวเขาสิเลาะไปเบิ่งว่าน้ำหางจวบครับพี่น้องครับไป นี่ครับพี่น้องครับ ทีมเวียดครับพี่น้องครับสวัสดีครับผมเวียดนามครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเอาเป็นยังไงอ่ะ
อ่ะ
วัวถูกหรือวัวแพงวันนี้
เออพอดีครับพอ
วัวพอดีนะไม่ถูกไม่แพง
พอซื้อ
พอซื้อ
ซื้อ ซื้อราคาดีๆคนไทยได้ขายไม่ขาดทุนเขา
ครับเออเยี่ยมเยี่ยม <laughs> สื่อราคาดีคนไทยบ่ขาดทุนนะครับ
เขาว่าขาดทุนเยอะผมก็ซื้อแพงๆหน่อย
อ่า เขาบอกว่า
ซื้อซื้อแพงเขาบอกว่าขาดทุน
อ่า นี่ครับพี่น้องครับเวียดนามมันมาซื้อแพงๆแน่นะครับคนไทยขาดทุนนะครับพี่น้องครับ
ก็ต้องดันซื้อแพงๆหน่อยให้เขาไม่ขาดทุน
ครับผมโอ้ยสุดยอดนะครับทีมเวียด
ทีหลังเขาขายผมไง
เออใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับตัวผู้ตัวเมียซื้อหมด
ซื้อหมดขอให้อุ่นๆครับ
ขอให้อ้วน
ครับ
นะครับวัวอ้วนให้เอามาขายที่ตลาดเลย
ครับครับ
นะครับเวียดนามซื้อแน่นอนขอบคุณครับผม
ครับครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับเวียดนามด้วยครับเด้อฮาเพื่อนบา
หัวหน้าจะตังของผมเนี่ย
ถ้าหัวหน้าจ่ายเงิน โอ้
หาพ่อบอล้านหาน
ล้านหานะครับมื้อนี้นะครับขนเงินมา ล้านหา นี่ครับพี่น้องครับเฒ่าแก่เขามาจ่ายเงินนะครับหอบเงินมาล้านหาครับพี่น้องครับ ยังไม่จ่ายยังไม่จ่ายเดี๋ยวไปเตรียมตัวก่อน อ่าเตรียมตัวก่อนนะครับพี่น้องครับใครจะจ่ายเงินครับพี่น้องครับมื้อนี้เอาเงินมาซื้อ ล้านหาเพิ่นนะนะครับไม่รู้ว่าจะพอไหมนะครับพี่น้องครับ ทีมเวียดนาม
บ่ได้กำไรจักบาทเสี้ยน
งัวใหญ่ครับพี่น้องครับ ขายแล้วครับแม่ใหญ่แห้งนะครับพี่น้องครับ จักบาทแนกจักบาท
ไอ้สี่หมื่นได้
สี่หมื่นถ้วนนะครับบีฟมาสเตอร์นะครับพี่น้องครับบีฟมาสเตอร์สวยๆนะครับพี่น้องครับตัวละสี่หมื่นครับพี่น้องครับขายให้เวียดนาม โอ้ยพี่พี่น้องคันอ้วนๆเป็นราคาครับพี่น้องครับ สี่หมื่นบาทครับพี่น้องครับขายให้เวียดเด้อครับเด้อ อ่ะเอาไปส่งเวียดครับพี่น้องครับ เอ้ย เป็นราคาขันว่าอ้วนเป็นราคาครับพี่น้องครับไปไป อ่ะ นี่แหละครับพี่น้องครับ สี่หมื่นนะครับบีฟมาสเตอร์ครับพี่น้อง ไปแล้วครับ งัวอ้วนเป็นราคาครับพี่น้องครับ อ่ะในห่างท่านนี้จะจ่ายเงินครับพี่น้องครับ จ่ายเงินแล้วนะครับพี่น้องครับ